น้องคะอันนี้เป็นหมึกอะไรคะ
หมึกหอมค่ะ
ค่ะ
ไว้สำหรับทำซาซิมิค่ะ
ค่ะ ที่ร้านเราจะขายพร้อมวาซาบิใช่ไหมคะ
จิ้มซีฟู้ดวาซาบิให้พร้อม
อ๋อค่ะ พร้อมรับประทานเลยนะคะ ค่ะ ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
094 ค่ะ
ค่ะ
559 7479 ค่ะหนูชื่อพลอยค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้องพลอยนะคะ แล้วอยู่ล็อกแรกเลยใช่ไหมคะ
ล็อกแรกจากทางวงเวียนมาเลยค่ะ
ล็อกแรกจากทางโรงเรียนมา ถ้าสมมุติมาเนี่ยจะเห็นง่ายๆก็คือตรงนี้มันจะมี แลนด์มาร์ค ใช่ไหมคะ
มันจะเป็นโรงแรมมารีน่าแล้วก็เป็นทางลงเรือพอดีค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องพลอย
ค่ะ
ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ค่ะ บอกตรงๆเลยนะหมึกสวยมาก ตัวใหญ่ด้วย
สามว่า